ไปไหนครับไปไหน ไปไปฟาร์มเหรอครับ
อะ ใช่ครับใช่
ฟาร์มอะไรครับเนี่ย
เลี้ยงหมูครับช่วงนี้ขี้เกียจต้องเลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับสามหมื่นเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่เลี้ยงนานแล้วเนี่ยเพิ่งไปเลี้ยงวันเนี้ยก่อนรีอ่ะ ประมาณนั้น
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมเอ่ย
สบายดีค่ะ
ออกจากหมอนานหรือยังครับเนี่ย
พักร้อนครับยังไม่ออกแต่ว่าจะจะออกแล้วครับ
อ๋อ ทำไมครับเพราะอะไรอ่ะ
จะออกมอแล้วอ่ะ
เพราะอะไรครับ
มันไม่มีอะไรทำอะครับ
เอาไม่ชอบการเป็นหมอแล้วครับ
ชอบแต่ว่ามันไม่รู้อ่ะ
อ่ะบางบางบางซื้อเธอหน่อยยี่สิบฮัลโหลเตยยังไม่ครับไปดูกันสี่สิบอ่ะอ่ะโอเคเป็นไงได้ไหมครับท่อนนี้
อยากลอง ทำอย่างอื่นดูบ้างครับ
ทำอะไรครับทำอะไร อยากไปเป็นแก๊งเหรอครับ
ไม่รู้ครับยังยังไม่มีเป้าหมายอ่ะ
แล้วแล้วสมมุติถ้าคุณจะเข้าแก๊งแก๊งหนึ่งเนี่ยคุณจะเข้าแก๊งอะไรครับ
แก๊งเหรอ
ใช่ครับได้เล็งไว้ไหม
ไม่รู้เลยครับ อืมไม่ค่อยรู้จักใครอะแบบอยากเข้าถ้าอยากเข้าแก๊งคืออยากเข้าที่แบบว่า
ไม่อยากรู้จักใครแล้วอยากรู้จักเราไหมล่ะ
มีคนรู้จักอยู่ในแก๊งอะไรเงี้ย
เราเนี่ยอยากรู้จักกับทุกคนในเมืองเลยแต่ยกเพศแค่เพศเพศหญิงนะแค่เพศหญิงนะครับอันนี้ต้องแบบ question mark ไว้ว่าเพศหญิงเท่านั้น อะไรนะครับ
ฮะ ไม่ได้ยินหรอ
ขออีกที
ว่าอยากเข้าแก๊งที่แบบว่ามีคนรู้จักอยู่ในแก๊งอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ไม่มีเพื่อนเลยครับตั้งแต่อยู่หมอมาก็คือไม่มีเพื่อนเป็นประชาชนเลยเหรอ
เพื่อนเอ่อมีครับมีแต่ว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น
เพื่อนบ้า อะไรอยู่ใกล้แล้วใจ
ส่วนมากสนิทในหมอแต่ว่าคนที่สนิทในหมอเขาแบบ
สั่นอย่างนี้
ลายาวไปแล้วอะกลับแบบว่าออกหมอไปแล้ว
คือเขาก็ลาไปเลยใช่ไหมเขาลายาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ลาไปเหมือนแบบไม่เล่นแล้วเหมือนกันนะคะ
หมอชื่ออะไรครับคนนั้นอะ
มิมี่ครับ
เป็นชื่อที่ดีนะครับ
อะไรนะ
เป็นชื่อที่ดีนะครับ
ใช่ <laughs> ดีตัวไหนอะมิมี่
หมายหมายถึงชื่อคุณนะครับชาไทยหมายหมายถึงว่าเป็นชื่อที่ดีครับ
หมายถึงเป็นชื่อที่ดีคืออะไรอะ
ใช่ครับก็ดูแบบมีแบบ อ่ะชื่อคุณเนี่ยถ้าถ้าถ้าผมแบบพูดก็อารมณ์แบบ เป็นผู้หญิงสายหวาน ใช่ไหมเพราะว่าชาไทยเนี่ยมันหวาน แล้วคุณหวานไหม
ไม่อะ
แล้วใครพิสูจน์อะ
แล้วคุณคิดว่า แล้วคุณคิดว่าหวานไหม
เอาไม่ผู้หญิงสายหวานก็แบบน่ารักน่ารักไง คุณอ่ะถ้าถ้าคุณสวยกับน่ารักเนี่ยคุณเลือกอะไร
อ๋อ สวยก็น่ารักเหรอ
ใช่ครับใช่
น่ารักดีกว่ามั้ง
นะเห็นปะก็ตรงแล้วเห็นปะคุณยังชอบความน่ารักเลย
แล้วคุณนะชอบความน่ารักหรือสวยอะ
อ๋อชอบคุณครับฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่หยอกหยอกหยอก ชอบอ่าชอบ ชอบเอ่อแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ช่วงครับแล้วแต่ช่วงมากกว่า
อ๋อคือได้ทั้งสอง
ช่วง ใช่ครับไม่ไม่ได้ fix ครับ อุ้ย
อ่าอ่า
อะไรอ่ะ เย้โอ้โห เชี่ยรูปโคตรเก่าอ่ะ
แล้วคุณสบายดีหรือเปล่า
สบายดีครับ ชอบชอบอะไรก็ได้ครับที่เขาแบบ ไม่เกี่ยวกับ สวยหรือน่ารักหรอกแล้วว่าอยู่ที่ แบบ ความคิดเขามากกว่ากระบวนการความคิดเขาอะ เราได้หมดอะ
แบบคุยด้วยแล้วสบายใจด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ ถ้าเราแบบถ้าเราได้คนอ่ะถ้าเราแบบมีแฟนเป็นคนสวยแล้วแบบความคิดเขาไม่ได้มันก็ไม่ผ่านปะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วคุณนะครับชอบผู้ชายหล่อหรือว่าชอบผู้ชายแบบ แบบไหนครับ
อะไรนะครับ
ชอบชอบผู้ชายแบบไหนครับชอบผู้ชายแบบไหน
แบบคุณนะครับหยอกหยอก
โอเค ใช้ได้ครับใช้ได้โอเคเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
โอเค ไม่รู้อ่ะชอบเนี่ยชอบ อุ้ยแมวร้อง ชอบผู้ชายที่คุยด้วยแล้วสบายใจอะครับ ไม่ได้ติดว่าต้องหล่อหรือไม่หล่อ
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เยอะนะ
แบบไหน
ใช่ไหมแบบชอบผู้ชายแบบที่ ไม่ใช่หน้าตา
ใช่ครับคุยด้วยแล้วไปกันได้
แต่ก็มีก็มี ก็มีส่วนแบบส่วนหนึ่งก็ก็เขาก็ยังชอบหน้าตากันอยู่ไงเขาก็ยังแบบ เออก็เป็นส่วนหนึ่งอะ
ก็แค่ส่วนหนึ่งแต่หน้าตาดีแต่แบบคุยกันแล้วไม่ผ่านก็ไม่ผ่านหรือเปล่า
สองล้านปีแย้วแววแจ็คกี้เก้าฮาร์ทครับ
ชอบครับชอบ
อะ แต่ไม่ชอบคนขี้อ้อนอะ
ทำไมครับ
แต่แบบอ้อนเยอะเกินนะไม่ไม่เอา
คนขี้รำคาญนะครับ
ไม่ครับไม่
ไม่สิบคนแรกเลยอะเอา
แต่แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นคนที่เราชอบอ้อนได้ครับได้
เอา แล้วถ้าคุณไม่ชอบกันทั้งคู่แล้วจะเป็นแฟนกันได้ไง ชอบฝ่ายเดียวไปขอเป็นแฟนแล้วคุณจะเป็นเหรอ ก็ไม่ได้ปะ
ไม่ก็
พี่ชาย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 รถผมปะ
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราชอบเขาแล้วแล้วเขาอ้อนก็ได้ไง
อ๋อ ต้องอ้อนแบบไหนครับไหนไหนลองขอตัวอย่างได้ไหมเอาต้องอ้อนยังไงอะ เวลาคุณอ้อนแฟนคุณอ้อนยังไงอะ
ไม่เคยอ้อนอ่ะ
เอาต้องเคยบ้างแหละมันต้องมีหลุดบ้างแหละ ไม่มีหรอกครับคำว่าไม่อ้อนอ่ะไม่มีทางอ่ะ
อ้อนไงอ่ะเขาอ้อนกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้เราก็ถามคุณนี่ไงว่า เวลาคุณอ้อนเนี่ยคุณจะอ้อนยังไงเวลาคุณอ้อนแฟนอ่ะ
เธอคะแบบเนี้ย
ไม่ด้วยน้ำเสียงด้วยสิต้องน้ำเสียงด้วยแบบ แบบไหนไม่รู้ว่าเราไม่เคยอ้อนกัน
Walaupun ก็ไม่ดี
เธอคะ
รอเขายำอยู่พี่
ก็เสียงปกติไง
โอเค แต่ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือยังโสดอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยคุณอะใช่ไหม
โสดมากเลย
สนใจคบกับเพื่อนผมไหมครับคนหนึ่งอยู่
สี่เดือนแล้วแวว
อยู่เอ่อ อยู่จันทบุรีครับ ชื่อดิว
อันทำ คืออะไรอ่ะ
อยู่จันทร์นะครับอยู่จังหวัดจันทร์ชื่อดิวครับ
ทำไมต้องต้องเพื่อนคุณอะคะ
เขาเป็นเขาเป็นรุ่นใหญ่ครับเป็นนักเลงเซเว่นอะ
<laughs>
คือเวลาใครมาแซงคิวเขาเนี่ยเออนี่คือเขาเขาอ่ะไปเซเว่นกับเพื่อนเขาสองคนแล้วเพื่อนเขาอ่ะต่อคิวอยู่แล้วมีคนเดินมาแซง
ฮะ
ที่หน้าแคชเชียร์ก่อนที่จะจ่ายตังค์อะเขาก็บอกว่าเขาก็เดินไปบอกเพื่อนว่าเอ้ยมึงโดนแซงคิวเหรอแล้วเขาก็บอกว่า
เรื่อยๆครับพี่เลิฟแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
เพื่อนเขาก็บอกว่าใช่ใช่แล้วไอเนี่ยไอดิวเนี่ยก็ก็ต่อยเขาเลยหมัดหนึ่งต่อยคนแซงอะ แล้วเขาบอกว่าตัวเองอะเป็นนักเลงเซเว่นนี่ออกข่าวด้วยเนี่ย
ชอบทำไมไม่เคยเห็นอ่ะ
จริงครับจริงเราไปหาดูครับนักเลงจันทบุรีชื่อดิว
โอ้โหนะ
อายุประมาณสิบเจ็ดครับ
อ๋อ คนนั้นไม่ใช่คุณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ผมไม่เป็นอะไรอย่างนั้นหรอกครับผมเป็นคนดีครับ ผมไม่กล้าทำร้ายใครหรอกกลัว
คุณชอบผู้หญิงขี้อ้อนหรือเปล่า
ต้องลองดูครับต้องลองดู
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยโดนอ้อนครับชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยโดนอ้อนเลย
ใช่หรือเปล่าคนแบบคุณน่าจะ
จริงครับจริงอันนี้จริง
น่าจะแบบผู้หญิงเขาอยากอ้อนหรือเปล่าคะ
ไม่มีใครมาอ้อนเลยครับ คุณจะลองไหมล่ะสักทีนึงอ่ะ เผื่อชอบ
คุณไม่อยู่ให้เขาอ้อนหรือเปล่า
ชอบก็ห่อกลับบ้านนะ ไม่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่อยู่ครับเขาอะไม่อยู่ครับ เราโดนทิ้งตลอด
ไหนนะคุกพวกมันวะพี่
อ๋อ
ในคุกเหรอ
ทำไมรถเหมือน ลองดูบ้างครับ
ไม่รู้ครับว่าการโดนอ้อนเป็นยังไง มีมีตัวอย่างไหมล่ะครับผมหาตัวอย่างเลยเนี่ยผมกำลังวิจัยอยู่ครับว่าการโดนอ้อนเนี่ยเป็นยังไง
อ้อนไม่เป็นเลยเนี่ยถ้าอ้อนเป็นอ้อนแล้วเนี่ย
เสียงเหมือนใครรู้ปะเนี่ยพอเวลาเขาพูดแบบ เสียงไม่ขาดอะเสียงเหมือน ใครวะ เออไม่เหมือนใครหรอกแต่กู เออ เออมาร์ตินใช่ปะ อะไรนะครับ
ทำไมต้องใส่หน้ากากตลอดเลย
ทำไม เพราะว่า อยากลองใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นดูบ้างครับเผื่อเขาจะชอบ
ครับ
คุณชอบไหมครับคนใส่หน้ากากเข้าหา
ไม่ชอบจะยืนคุยนานครับ เอ๊ะ
อะฮะ อะไรนะครับเมื่อกี้ เสียงรถมันดังครับพอดี
ไม่ครับ อ๋อโอเค ไม่ได้พูดอะไรครับ
ที่ใส่หน้ากากเพราะว่า เพราะเคยใส่ใจแล้วมันเจ็บอะครับก็เลยต้องใส่หน้ากากแทน อืม
โอเค โอเค
อืมมันคมจริงเดี๋ยวนี้มันคมจริง
เดินไปไหน โอเคได้แล้ว
เออเออครับครับผมเมื่อกี้มันเพลินนะครับเพลินไปหน่อยเมื่อกี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เมื่อกี้มันไปเองครับผมไม่ได้บังคับ มันเดินเอง auto เลยครับเวลาพูดอะไรเงี้ย
อ่า คนไม่ทำอะไรหรอ
รอรอเพื่อนอยู่ครับรอเพื่อนเข้ามาอยู่น่าจะต่อคิวกันอยู่ครับ แต่ก็
อืม
รู้สึกดีครับที่ได้ยืนคุยด้วยผมไม่ค่อยได้คุยกับใครนานละ
โอเค รู้สึกรู้สึกดีก่อนนะ
อะไรนะครับ
ฮะ
อะไรนะครับ
ครับไม่
โอเค
ขอขอใส่แว่นหน่อยได้ไหม
เอานิ้วไหนครับ นิ้วโป้ง
ลูกกา
ฮะ ได้ครับได้ได้
ไม่มันใส่นิ้วไหนแล้วนะ
นิ้วนางกับนิ้วกลางครับ
นิ้วนางกัน โอเคเท่ละ
โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับผมไม่รบกวนเวลาคุณละ
ครับ
บ๊ายบายครับ
เลยนะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะเพื่อนบ้าอะไรอยู่ไกลแล้วใจสั่นอย่างนี้ไงเสียงสูงไม่ได้ป่ะผมว่า
นี้ไหนเมื่อกี้
น่าจะน่าจะนี้น่าจะนี้รังสิตอะตอนนี้กูว่าน่าจะนี้รังสิตอยู่อะแต่ได้เดินทางละ
นี้นี่ <laughs> คิวโคตรเยอะอะ
ใช่เหรอ
กูพันกูพันแต้มกูยังติดแปดคิวอ่ะเออ
เฮียเจดอะเฮียเจดอะเฮียเจดอะเฮียเจดไปไหนวะเฮีย
ไอ้ไอ้ไอ้เจ๊ไม่กี่คิวอะไอ้เจ๊อะไอ้เจ๊ไม่กี่คิว
มันก็ไม่ต่อคิวนะก็พัน ขอบคุณสี่สิบบิตครับ
คิวเต็มอ่ะคิวเต็มอ่ะเอาง่ายๆคือคิวเต็มอ่ะร้อยกว่ากูพัน
เต็มเลยไงอุ้ย จุก สวัสดีครับ โอเค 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 นี่ถ้าเป็นเซิร์ฟผมนะกูแบนละ เนี่ยเดินหนีเงี้ย กูแบนละกูแบนจริง ถ้ากูเดินเข้าไปคุยใครแล้วไม่คุยเนี่ยกูแบน แบนเลย
เขาบอกเขาไม่ชอบคนหน้าหมีเขาบอกอะไรไม่ตอบเขาบอกเงี้ย
เออเรื่องของเขาเหอะแล้วมึงคิดว่ากูชอบเขามากมั้ง
เขาไม่ได้พูดกูพูดเองเมื่อกี้
โอเค นี่ถ้าเป็นเซิร์ฟกูนะกูจะคิดเลย ใครเข้ามาแล้วไม่ไม่พร้อมเล่น
กูแบน
กูแบน
เออกูแบน
ใครไม่อยากคุยกูแบน
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำไมแต่งตัวแนวนี้ครับนี่ เป็นเน็ตเน็ตไอดอล
เท่เท่ไหมครับเท่ไหมครับ
เน็ตเน็ตไอดอลเกาหลีเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่เหมือนเหมือนไหมครับเหมือนไหม
อ่ะสายสะโพกโยกเอ้าเอ้าเอ้า
คุณเหมือนทา คุณคุณ
ไม่ไม่โยกครับไม่โยก
คุณเหมือนทาทายังเลยอ่ะเหมือนทาทายังตอนสาวเลยอ่ะ
จริงอันนี้เห็นด้วยนะ
คุณเคยคุณรู้จักทาทายังไหมครับ
คุณคุณ
ทาทายังอ่ะเน็ตเน็ตไอดอลเมืองประเทศไทยอ่ะ
คุณคุณ คุณคุณคือคุณพูดแบบรู้เลยอะว่าอายุเท่าไหร่
โอ้โหผมไม่ได้แก่ครับผมอายุสิบเจ็ดเองครับสิบเจ็ดใกล้สิบแปดแล้ว
อ่ะ อ่ะคุณดูสเต็ปผมนะแล้วคุณเต้นตามนะครับ
ครับ
ใช่คุณดูเพื่อนผมเต้นเพื่อนผมเซิร์ง
ครับผม
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการ
สาวเกาหลีครับ
ฮะฮะ
อ่ะ
ฮะฮะ
ไอ้ยะ
ฮะฮะจะเอาไอไอเจอาบะจะอาบะอะ
อัพอ่ะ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 อัพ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 ไอ้ยะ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 อ่ะอ่ะอัพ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 เอาเต้นดิครับเต้นดิครับคุณรออะไรเต้นดิครับ
อูอูอูอะอูอะ
โอ้ครับครับ
เอะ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 
เจ็บปวดหัวกับพวกพี่อ่ะ
เออจัดไปจัดไป
ย้ายย้ายไปเมืองเนี่ยเขาเขาคงไม่เข้าใจ
ปวดหัว
ว้า
วัยรุ่นเพลงไทยหรอกหรอกมั้งเขาได้แบบฟังแต่เกาหลีอ่ะเคป๊อปอ่ะ
เออ เออ
อ่ะแบ่ง
เออ
ฟังแต่เจป๊อป
ครึ่งอ่ะแบ่งครึ่งอ่ะแบ่งครึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ อ่า
วัดห้าร้อย
โอ้
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเอาละแบ่งครึ่งแบ่งแบ่งแบ่งครึ่งมัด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 กรรมการครึ่งหนึ่งแก็บแล้วแล้วซึ่งหนึ่งอ่ะแก็บมันครึ่งครึ่งครึ่งอ่ะอ่ะ
คือ คือถ้าถ้าไม่ เดี๋ยวจีชวนพี่อีกพี่พี่ผู้หญิงคนนึงมาเต้นด้วยได้ไหมคะ พี่จะได้ไม่เหงาไงครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ได้ได้เดี๋ยวจีไปชวนแป๊บนึง
มาเลยครับ เอ้ยไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับมาโหล
ไปไหนไปไหน
เรา
มาดิ ไปไหน
เอาเขามาเร็วมาเร็ว เนี่ยครับพี่ชายเขาเขาชวนเต้นครับใช่ไหมพี่ชาย
อ่ะอ่ะอ่ะอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ไหมครับพี่หมี
ใช่ครับใช่
อ่า
เนี่ยค่ะพี่สาวเขาเขาชวนเต้นนะพี่สาวออกสเต็ปให้ดูหน่อย
มวนกันไหมครับมวนกันไหมครับมวนกันไหมครับผู้สาว
มาเซิร์งหน้าห้านกันไหมครับมาเซิร์งหน้าห้านกันไหม
มวนกันบอมวนกันบอผู้สาว เข้ามามวนกันเถอะผู้สาว เอะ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 
อ่ะอัพอัพอัพ
โอเคครับ
อย่าหนีครับอย่าหนีครับห้ามหนีนะห้ามหนีนะ
ใช่ครับไม่เต้นไม่ไม่เต้นนี่ตีนะครับตีนะ
ครับ หนีโดนเปิด story อ่ะหนีมีโดนเปิด story
ตีแก๊งอ่ะตีแก๊งอ่ะตีแก๊งอ่ะเอาไงตีแก๊งอ่ะ
ขออนุญาตขออนุญาต กดแก๊งเลยนะครับปกติแก๊งกันนะ
เออ
ล้อเล่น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 
เรื่องนะ ตัวครับเรื่องครับ
พี่สาวพี่สาวไม่งั้นโดนนะพี่
เขาปิดเสียงไปแล้วมึงเชื่อกูดิตอนเนี้ยไอ้เจส
เออ จริงพี
ก็พวกพี่มาน่ากลัว
่
อ่ะ
เออขอไปก่อนนะคะพอดีมีธุระ
อัพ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 อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โห ไปไหนครับ
ไปหาแฟนค่ะ
โอ้โหเรียก
เรียกแฟนมาเต้นที่นี่ก็ได้นะครับ
เรียกแฟนมาต่อยผมเปล่า
เรียกไปมาเต้น
เรียกแฟนเรียกแฟนมาเล่นเต้นได้นะครับ
เรียกแฟนคุณมาต่อยผมเปล่า เอาแฟนคุณมาต่อยผมเปล่า
หัวล้อเลยหัวล้อเลยตัดชวนเต้นหน่อยแทน
ไปไหน ไปไหน
ทำไมพวกพี่เถื่อนจังอะ
ครับไม่เตือนครับ
พี่เราเราไปเราไปเราไปหาคนเต้นเพิ่มไหมตรงนี้มันน้อยอ่ะ พี่ลองไปหาเพิ่มอีกไหมใช่ค่ะ
น้อยแล้วครับสี่คนกำลังดีครับสี่คนกำลังดี
หาหาหาสาวมาเต้นเพิ่มอีกไหมคะ
อ่ะ ครับครับครับ ครับ
เล่นเต้นจบเพลงหนึ่งแล้วไปได้เลยไหมคะ
ครับ แต่ครับเพลงรีเพลงประมาณสามชั่วโมงครับวนไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ครั บ
อย่างเงี้ยสามชั่วโมงอ่ะอยู่ไหวหรือเปล่า
ครับครับอ่ะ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 
เออเออ
เออแล้วพี่ๆไม่มีธุระกันต่อเหรอคะ
เออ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 
ไม่มีครับพี่อยากอยู่กับหนูอ่ะพี่อยากอยู่กับหนูอ่ะเย
นี่คืองานอดิเรกของพวกผมครับใช่ครับ ใช่ครับ
้
พี่แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
เออเออเออ
พี่เป็นดาวจากเมืองเหนือครับพี่เพิ่ง landing มา
ไหนพี่พูดภาษาเหนือให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จะอู้จะอี้อ่ะ
อู้ยังไงคะอู้ยังไง
เออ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 
พี่พี่
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
นี่ไงมีพี่ชายมาเต้นด้วยคน พี่ชายครับชื่ออะไรครับพี่ชาย
ไม่คุณนะคุณนะชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร ชื่ออะไร
เออ
ชื่ออะไรครับ
เรียกว่าน้องสาวก็ได้ครับพี่ชายเรียกว่าน้องสาว
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
เรียกว่าน้องสาวมันน่าจะดีกว่าครับ
ผมถาม ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อมา
ชื่อมา
ชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อเล่น
พี่พูดเบาๆก่อนดิกลัว
ดิเด็ก
พี่พูดดีๆก่อนพี่พูดดีๆก่อนแบบพูดแบบคนปกติเขาพูดกันแบบ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อฟูจิเขาชื่อฟูจิ
อ้าวแบจี
พูด
เด็กจีนี่หว่า
ไปไปได้เลยไหมคะไปได้เลย
ไปไหน มาดิ
ไหนครับไปไหน
เอามาสองหมื่น
ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีจริงๆ
เอามา เอามาสองหมื่นเดี๋ยวนี้
เพิ่งติดคุกมาโดนคุณตำรวจ
สองหมื่นเอาสองหมื่น
เอามา
กดเงินมาหมดเลย
ยืมเงินเอามา
แล้วอีกอย่างหนึ่งจีจีไม่ใช่เด็กเขาจีเป็นเพื่อน
โอ้โห
โห
ไม่เขาก็เป็นเพื่อนจีไง
ขอขอสองหมื่นได้ไหมครับผมจะไม่ปีปากแม้แต่
อืม
โอ้
คำเดียว
เอ้ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วไง
อ่าโอเคผมมีรูปนะผมมีเป็นคลิปด้วยเอาไหม
ฮะ
ใช่ครับเป็นคลิปแรก
ผมจะแกล้งอ่ะผมผมเจอแกล้งคอมพิวตีอ่ะ ผมเจอแกล้งคอมพิวตีคุณอ่ะ
ใช่ครับนี่เป็นคลิปแรก
พี่ เงินเงินในบัญชีจีมีแค่สองหมื่น
อันนี้โสดไหมครับ
พี่เฟ่อะพี่
จริง
โสดไหมโสดไหม
โอ้ยควายเอ้ยเฮีย
ๆฮะ
อันนี้สัญญาผมก่อนว่าผมจะไม่ขายคุณถ้าวันไหนที่คุณทิ้งเพื่อนผมเมื่อไหร่ผมจะขายคุณโอเคไหม
ลอง
ถ้าคุณเป็นคนทิ้งเขาผมจะขายคุณ
เอาแล้วถ้า แล้วถ้าเกิดเพื่อนเพื่อนพี่ทิ้งอ่ะ
แฟมมันโดนลุม
ผมจะดูแลคุณเองฮะไม่ใช่ครับ
โอเคใช้ได้ดิ
อันนี้ไปได้ไปได้แล้วใช่ไหมคะ
ผมเป็นคนชอบเคมอะครับให้ผมเคมต่อยเพื่อนผมได้ไหมล่ะคุณชอบไหมล่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่ชายชื่ออะไรนะคะพี่พี่อ่ะ
ชื่อพี่หมีครับ
ชื่อพี่หมี
มีมีมีใครจะลอยเดียวปะ
คุณเสียงเราไหมคุณเสียงเราป่ะเหมือนเคยเจอปะ
พี่
หรือว่าต้องมารับ
อืม
ไปงานไปเลย
เหมือนเคยเจอไหม
เคยเจอน่าจะเคยเจอพี่แซวเพื่อนจีอะครับ
ที่ไหนครับที่ไหน
น่าจะ น่าจะที่ไหนสักที่หนึ่งจำไม่ได้ แล้วพี่เคยน่าจะเคยแซวมั้งครับ
ผม แล้วแล้วคุณมีเพื่อนไหมครับมีเพื่อนแนะนำผมไหมล่ะแบบเพื่อนที่ยังโสดอะมีไหมล่ะ
โอ้ ไม่ไม่เหลือแล้วอะครับ
โอ้โห
ลองไปหาไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยขายเขาว่าพี่หมีโสด
ได้เอาเบอร์ผมไปครับแล้วคุณบอกติดต่อมา
เอาเอาจริงเหรอ ให้เอาเบอร์พี่หมีไปขายเหรอคะ
ไม่เอาเบอร์ผมไปแล้วคุณมีเพื่อนโสดเมื่อไหร่คุณก็ทักมา
โห น่าจะไม่
ให้เขาทักมาหาผมก็ได้ให้เขาทักมาหาผมก็ได้ไม่ก็รอเขาโสดไง
รอเขาโสดก็คือรอเพื่อนจีโสดใช่ไหม
ไม่รอคุณอะโสด
มาแล้วมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็วเพื่อนพี่หมีไปแล้ว
มีอะไรครับยังอยู่ครับ
ผมชอบความสัมพันธ์แบบ แบบว่า เวลาผมคุยกับเขาอยู่เงี้ยครับแล้วแบบสายเขาเข้าว่าแล้วเขาถามว่าอยู่กับใครอะครับชอบอะไรแบบเนี้ยครับ แล้วแล้วฝั่งผู้หญิงก็ตอบไปว่าแบบอ๋ออยู่กับ
เป็น
ตายแล้วเนี่ย
คนใหม่อะไรเงี้ยผมชอบอะไรแบบเนี้ยครับมันดูแบบน่ารักดีอะครับเวลาแบบผมเจออะ
โคตรโง่
เป็นความสัมพันธ์ที่ ดูแบบเราแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะระแวงหลังดีนะคะความสัมพันธ์เนี้ย
ใช่ครับชอบอะไรที่มันแบบดูดูแล้วแบบมีอะไรลึกลับดีอะครับเวลาแบบผมคุยกับเขาเงี้ยผมก็ต้องแอบคุยอะผมชอบอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยครับ
อืมแต่เพื่อนพี่เต้นไม่หยุดเลยนะคะอารมณ์ค้างหรือเปล่า
ธรรมดาครับ ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว จังหวะมันอยู่ในหัวใจครับผม
โอโอเคงั้นไปไปได้แล้วใช่ไหม
เนี่ยอย่างผมชอบคุณเนี้ยอ่ะผมก็ท้าทายนะผมไม่ได้แย่งเพื่อนแย่งคุณมาจากเพื่อนผมไงผมก็ท้าทายดีไหมล่ะคุณว่า
ไม่คะไม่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 ได้แย่งไม่มีใครแย่งใครทางนะคะเพราะเราเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ก็คุณสวยอ่ะก็คุณสวยอ่ะผมอยากแย่งคุณอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่สวยค่ะไม่สวย
คุณน่ารักอ่ะผมอยากแย่งคุณอ่ะได้ไหม
ไหน ต้องตอบยังไงอ่ะ เดี๋ยวจีพาไปหาใหม่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพา
ไม่ครับ เวลาผมชอบใครผมฝังใจด้วยดิ
โอ้ พี่หมี พี่หมีขอชื่อเล่นพี่หมีเต็มเต็มได้ไหมคะ
ชื่อหมีครับหมีน้อย
หมีน้อยเลยเหรอ
ใช่ครับหมีน้อย
พี่ชื่อเสียงเรื่องลือไหมคะพี่
ไม่ครับไม่ไม่ไม่เรื่องลือเรื่องอะไรครับไม่มีนะ เราเราอ่ะ ก็คือเราเคยเจอครั้งแรกเนี่ย แล้วเราจะเรื่องลือได้ไงอะ
อ๋อ แต่ว่า พี่คนนี้
แล้วก็ลือ
อ๋อ
พี่พี่พี่
เรื่องอ่ะ
อันนี้อ๋อผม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 เพิ่ง
คนนี้ลองพูดใหม่ได้ไหมคะ
landing มาครับเพราะว่าอันนี้อันนี้เพื่อนผมเองครับใช่ผมเพิ่ง landing มาที่นี่ครับ
พี่พี่คนเนี้ย
ชื่อชื่อพี่หมาครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ชื่อพี่หมาเหม็นนะครับโอเค
จะหนีไปไหน
เวยเฮียกูตาบอกชื่อ
เออ
มาเล่นนะพี่
เออ
อันนี้อันนี้ก็ว่าทรงเขาแบบก็ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกับไอจีเนี่ยไอจีเจ็บมาเนี่ยกูบอกเลยอันเนี้ย
ใช่เพื่อนใช่ใช่
อันนี้เฮียจีคิดไปเองนะเนี่ย
แสดงว่าไอจีคิดไปเองเออ
อันนี้จริง
เฮียคิดไปไกลเลยเฮียเฮียจีอ่ะ
อันนี้จริง แล้วกูถามเขาว่าถ้ากูแย่งเขาแย่งแย่งเขามาจากไอจีเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้แย่งค่ะไม่ได้แย่งอันนี้ไม่ได้แย่งกันนะ
โคม่า
นี่คือ
มึงดูดิ
อันนี้คือแฟนในแฟนไอจีเหรอหรือว่าคุยกัน
คนคุยคนคุย
เจ๊จิม
ไม่ไม่คุณจะไปไหนครับถ้าคุณหนีผมตามยันบ้านนะผมจำได้หัวหมีอยู่อินเวดนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้าทำไมเรื่องถึงตัว เอ้ยมึงลงไปดิ
โดนนะผมบอกแค่นั้นแหละ
ลงไปจากรถกู
โดนนะ เอาเอานั่น
หมีกูเพื่อนมึงนะ
ไม่เอาเรื่องแก๊งก็คือเรื่องแก๊งลงไป
คุณจะหนีผมไปแล้วใช่ไหมครับ
เอ้ยว่าแต่มีกล่องซ่อมไหมไอ้ฟูจิ
ไม่ พี่หมีมีกล่องซ่อมไหมครับพี่
ซีหนึ่งสูงขอกล่องหน่อยดิ
กล่องซ่อม
อืม
ใจ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มี
ข้าก็ไม่
ไอโฟเอ็มมีไหมขอหน่อยเร็ว
ก็ไม่มี เองทิ้งข้าขนาดนี้ข้าคงให้เองหรอก
ๆเรื่องของเอง
ชอบจริงๆสาว
ไอ้เพื่อนไม่น่าคบ
ผมบักอะรถผมบักอะ
เออชอบแบบสาวเออ
สรุปว่าได้ไหมครับ
มึงก็เปิดดิ
ถ้าความสัมพันธ์ของเราสามคนอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยคุณโอเคไหมครับ
ไม่ไม่ดีมั้งคะไม่ดี
ทำไมอะครับแสดงว่าคุณก็ชอบจีอะดิถ้าคุณไม่ชอบคุณก็คงแบบได้ไปแล้วหรือเปล่า
ฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวความสัมพันธ์ของเราสามคนไงครับมันแตกต่างอะไรกันนะก็เดี๋ยวนี้เขาทำมันเยอะแยะครับความสัมพันธ์ของเราสามคนอะ
มันไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยไงมันมีมันมีแต่ความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนไง
โอ้โหนี่คุณมองผมเพื่อนผมเป็นเพื่อนคุณมาตลอดเลยนะเนี่ย
เขาก็มองจีเป็นเพื่อนเหมือนกัน
เขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหมครับตอนที่ผมเจอเขาล่าสุดอะเขาบอกผมว่า เนี่ยคุณชอบเขาจริงคนเนี้ย อันนี้อันนี้สาระครับ
ใช่ครับนี่
อันนี้คือมาปั่นกันข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย
แต่ ไม่ได้ปั่นครับไม่ได้ปั่นอ่ะผมน้ำเสียงผมดูปั่นไหมล่ะ
อ๋อไม่ เอ้าคุณจีไม่มีโทรศัพท์
คือเขาอะ บอกว่าเขาชอบคุณไงแต่ว่าลึกๆในใจผมก็เจ็บอยู่ครับเพราะว่าผมก็ชอบคุณเหมือนกันไงตอนเนี้ย
อ๋อคือพี่ชอบพี่ชอบได้ยังไงเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้นี้เลย
ผมเจอคุณแล้วผมรู้สึกปิ๊งเลยอะครับรักแรกพบอะแท้จริงเป็นอย่างไรอะเพราะเธอใช่หรือไม่อะ
ใช่ครับ
เวลาคือพี่พูดไหลลื่นเหมือนคนที่แบบถนัดสายนี้มานานมาก
อ่ะคนพูดหลายเรื่องนี่จำเป็นต้องจำเป็นต้องถนัดสายนี้สายไหนครับสายไหน
พี่พี่
สายไหนครับสายไหน ไม่เพื่อนผมเพื่อนผมเป็นคนอัธยาศัยดีครับ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอัน
อ๋อ
แค่อัธยาศัยดีคุณก็มองผมแบบเป็นแบดบอยอะครับแบบจีบผู้หญิงไปทั่วอะไรเงี้ยปะใช่ไหมความคิดคุณที่
นี้เลยครับใช่ครับ ครับ
มันดูแบดบอยไม่ใช่ไม่ใช่มันมันแต่มันก็ดูแบดอยู่นะคะ
คุณไม่กล้าพูดออกมา
เป็นคนอัธยาศัยดีครับผมไม่ได้คิดอะไรหรอก
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค สรุปก็คือเราจะนั่งคุยกันใช่ไหมแล้วพวกพี่มาทำอะไรกันตรงนี้คะเนี่ย
ใช่ครับ
ผมถ้าถามเพื่อนผมก็อาจจะมาแบบเพิ่งเข้าตมมาแต่ถ้าถามผมผมมารอคุณนะครับผมรู้คุณจะมานี่ไง
ใช่ครับ
รู้ได้ยังไง
เพราะว่าผม
ใช่ครับ
ผมเอ่อช่างมันเถอะครับ
ใช่ครับ
เราเรา อีกแป๊บนึงเราก็ต้อง เราก็ต้องไปเตรียมตัวแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหมคะพี่แต่พี่คนเนี้ยเสียงคุ้น
เตรียมตัวทำอะไรครับ
คุณเลยครับผมว่าอยู่เมืองได้สามวันเองครับเพิ่งสอบไวริสมาครับ
ๆพี่เสียงคุ้นมากไม่พี่ไม่ได้เพิ่งมาสอบหลายวันจีเคยเจอพี่ที่
ผ่าน
แล้วมีมีใครเคยบอกกับคุณหรือยังอะครับว่าคุณน่ารักอะ
ผมเพิ่งสอบครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
ไม่มีค่ะไม่มี
แค่ได้มองก็แบบแบบละลายอะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับตัวเด้อของครับ
ละลายเลยอะแค่ได้มองอะ
อันนี้คือมาเป็นเพลงเลยใช่ไหมคะพี่
พี่พี่ต่อยพี่ต่อยผมดิ
ไม่ครับอันนี้พูดจากใจครับ
โอเค
ใจนี่
ว่าไง
เอ้ย
คืออยู่ตรงไหนครับ
ตู่ต่อยกูดิต่อยกูดิ
เอามือมาดิครับเนี่ยอยู่ตรงข้างซ้ายครับ
airdrop แล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยหัว
ดีๆต่อยดีๆ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้
คุณตอนแรกหัวใจผมก็อยู่ข้างซ้ายแหละครับแต่ว่าตอนนี้มันย้ายอยู่ข้างคุณละ
ต่อยกูดิต่อยกูดิ
กูเลื่อนรถ
ไม่ได้เขาไม่ได้
เนี่ยต่อยกูให้ตายทำคุยเลยอะ
กูจะรู้ไหมไอ้สัตว์
พี่ชายเราต้องไปเตรียมตัวเล่น airdrop แล้ว
นิ่มจัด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 ไอ้เหี้ยผิวผิวจัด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 
ครับ เจอครับ
ผิวจัดผิวจัดผิวจัด
อะไรคือนิ่มจัดวะ
โจต่อยกูใหม่ดิเหี้ยเหมือนบั๊กเลยว่ะ เฮ้ยไม่บั๊กเพื่อนไม่บั๊กเพื่อนไม่บั๊ก ปีนี้มึงปะวะไอ้จก
ขอแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
จบปีนี้มึงวะน่ะ
เอาครับผม
ผมขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ขอขออะไรครับขออะไร
เพื่อนผมอะครับชื่อแม็ก ชนกนันท์นะครับเขาขอเนี่ยคุณนะครับ เขาขอ contact คุณอะ
โอเคเขาเงียบเลยว่ะ เพื่อน
อ่ามีคนเคยบอกกับคุณหรือยัง
ว่าแคส
ว่าไอเฮียเจ็ดโลกจีด
ว่าเจ็ดสองดีด
โอเค
เธอช่างสวยตรงใจเจ็ดหมดเลยอะ
เจ็ดอยากทักเฟซและซองไอจี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
รู้จักเจ็ดตัวร้ายแอปลุงเปล่า
ลุงคุยกูดิเหี้ยลุงไหน
เจ็ดตัวร้ายแอปลุงอ่ะ
ไปแล้วนะคะพี่ไปเจอ
แคสแล้ว อ้าว
ขอ
ได้แคสเหรอครับเนี่ย
กันใหม่นะคะพี่
ผมขอให้ผมขอกระสุนนัดเนี้ยให้ฝังใจของคุณไว้ในเวลาที่เราเจอกันครั้งหน้า
ไม่ไม่ไม่
ไปเลยครับ
ก็อะไรวะ
ไป เราอะไปเฮีย
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตนไม่